เบนซ์เรซซิ่งได้รับการปล่อยตัวเมื่อวานนี้ โดยมีคุณแม่เดินเคียงข้างออกมาและกอดกัน โดยแพทณปภาและลูกชายน้องเรซซิ่ง ไม่ได้ไปรับ แต่รออยู่ที่บ้าน หลังจากนั้นแพทณปภา โพสต์รูปภาพร่วมเฟรมพร้อมหน้าเบนซ์เรซซิ่งและน้องเรซซิ่งหลังได้รับการปล่อยตัวลงในอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ได้เห็นภาพนี้ทำเอาหลายคนเห็นแล้วน้ำตาซึม ซึ่งงานนี้ทางด้านพี ชานนท์หนุ่มคนสนิทแพทณปภาเคลื่อนไหวกลางไอจีแพทณปภาหลังร่วมเฟรมถ่ายรูปคู่เบนซ์เรซซิ่ง โดยทางด้านพีชานนท์ได้เข้ามากดไลค์กลางอินสตาแกรมที่รูปดังกล่าวด้วย